ว้าว เหมือนพระพระเอกหนังอ่ะ โอ้ my god
เหมือนเดจาวูเลย
เฮ้ย นี่ล่ะ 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 เชิญเลยค่ะ ต้อนรับน้องโปเกสด้วยค่ะ มาอีกเสียงมาอีก โอ้ my god ต้องหล่อขนาดนี้เลยไหมอ่ะ ขอไม้ให้น้องด้วยนะคะ เอ
คือมีสาย
อ นี่ล่ะ หล่อไหมคะ
หล่อมาก
อันนี้ต้องร้องใหม่ไหมครับเนี่ย
อยากไหมล่ะ
หา
อยากไหมล่ะ
อยากให้ผมร้องคนเดียวแต่ผมเขิน
เออ ยังไงบ้างเอามาถึงนี้แล้ว
เราต้องแบบมีขอพขอพรนะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อวยพร
อวยพรวันเกิด
เออ เดี๋ยวให้โปเกสอวยพรวันเกิดแอลมอน
ก็เอ้ยเขินนะทุกคนอย่าจ้องผมสิ <laughs> อ่าก็ Happy Birthday Almond ก็ขอให้เป็นมีความสุขมากๆแล้วก็แข็งแรงแข็งแรง อยู่กับทุกๆคนอยู่กับด้อมพอพอเป็นนานเลยนะครับ แล้วก็อยู่กับ อยู่กับผมเป็นนานๆด้วย
เออ
แล้วก็อยากทำอะไรก็ขอได้ทำนะครับ เป็นปีทองเหมือนปีนี้เลยนะครับ Happy Birthday นะจ๊ะ
ต้องอวยพรนะต้องอวยพรไหม
ไม่ต้องรับรับอวยพรหน่อย
ต้องแบบขอพรเลยไหม
เออหลับตาหลับตาก่อนหลับตาหลับตาแล้วก็
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ หลับ ต้องหลับตาหลับตา
ขอพร
อธิษฐานอธิษฐาน
ถ้าขอเยอะจะเป็นไรไหมอ่ะ
จะหนักไหมอ่ะ
รอได้รอได้
ขอไปเถอะเผื่อได้เผื่อได้สักอัน
นะโมตัสสะขอให้
ขอเยอะมาก
อันนี้เร่ง speed ให้แล้วเนี่ย
speed แล้วเหรอ
เป่าหน่อยเป่าหน่อยลูก อ่า อ่า โอเคแอลมอนรับรับ รับเค้กหน่อยค่ะลูกรับเค้กอ่าแล้วก็มาวางตรงโต๊ะหน่อยก็ได้เดี๋ยวพูดคุยกับโปรเกรสนิดนึงนะคะยังไงโปรเกรสเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่แรกจนมาถึงวันนี้ คนอยู่ข้างๆ partner เราครบสิบแปดปีบริบูรณ์แล้ว
เฮ้ยสิบแปดแล้วเหรอ
เออสิบแปดแล้วล่ะตอนเนี้ย
ทำตัวให้เหมือนสิบแปดเลย
มาทางไหนไปเลย
มาทางไหนกลับทางนั้นแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ เฮ้ยก็ดีใจรู้สึกว่าเราแบบนะ เราก็ เจออ่าก็เออแบบเราแบบ
เรา
เอ้ย ทุกคนเข้าใจไหมว่าเหมือนแบบขึ้นเวทีปุ๊บมันเหมือนแบบโดนอะไรดูดอะไรไปสักอย่างให้มันแบบให้มันหายหมดเลยอะพูดอะไรไม่ถูกเลยครับทุกคน
แสดงว่าเตรียมมาเหรอ
ไม่เตรียม
โห
เออ
คิดไปคิดมาแบบไม่อยากจะเชื่อว่า
ไม่เตรียม
เราเจอกันตอน พี่อายุสิบหก
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อใช่แล้วผมสิบสี่จำได้เลยแล้วก็ตอนนั้นเหมือน
ตัวเปียกเดียวเลยฮะ
เออรู้สึกว่าเรา ขอบคุณม่อนแหละที่แบบ อยู่ด้วยกันมานานนานขนาดนี้นะครับ หลายปีอยู่เนาะปีกี่ปีนะถ้าปีนี้น่าจะเข้าปีที่สามใช่ไหมครับ อ่าปีที่สามแล้วเนาะก็ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วก็อยู่ต่อไปเรื่อย
อืม
ๆโอเค
ละมอนล่ะละมอนล่ะอยากมีอะไรอยากจะบอกโปรเกรสไหม
มีอะไรอยากจะบอกโปก็ ปี ต่อไปต่อไป เราจะโตขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่เราแต่เป็นด้อม
อ่ะ
อ่ะ
อย่าอย่าเงียบสิทุกคน <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบเรา ผ่านอะไรมาด้วยกันแบบหลายๆอย่างเนาะทุกคนอาจจะแบบอาจจะมีที่แบบเพิ่งเข้าด้อมมาใหม่ๆเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้อมพอนะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยู่มานานแล้วก็ อยู่ต่อไปนะครับ <laughs> ใช่ก็
อยู่ต่อไปนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่คอย support นะครับ
อย่าหนีด้อมนะครับระวังตำรวจจับด้อมนะครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวมีมอบของขวัญด้วย
อ่า
นะคะเออโปรเกรสเตรียมมาด้วยนะจ๊ะ นี่ล่ะ
นี่
เฮ้ยอะไรล่ะ เซอร์ไพรส์เหรอ
เฮ้ยตัวเท่ากันเลยอ่ะระวังสะดุดนะ
อ่ะมอบของขวัญนิดนึง
อ่าถือถือถือ อ่าหมุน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 
โอเคฝั่งนี้ค่ะเออ
หนึ่งสอง
มีไฮโดรลิกเป็นของตัวเองด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเอ่อบันทึกความทรงจำกันดีกว่านะคะ มีอีกเหรอ
มีอีกอย่างหนึ่ง
อ๋ออีก อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ว้าย
Oh my god
อะไรอ่ะ
อ๋อผมอันนี้ผมซื้อมาให้เองนะครับ
เฮ้ย
ซื้อเสื้อมาให้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
Oh my god
ทำไมทำไมถึงเป็นอันถึงเป็นถึงเป็นของขวัญชิ้นนี้ครับโปรเกส
อ่าด้วยความที่รู้สึกว่ามันผมชอบครับ
อุ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นจริงอุ้ยลูก
ไม่คือผมชอบพ่อชิชิมากแล้วแบบเออแบบรู้สึกว่ามอนก็น่าจะชอบด้วยคือไม่รู้ว่ามอนชอบหรือเปล่าแต่ว่าผมชอบ
เอา
ก็เขาบอกว่าสิ่งที่เราชอบก็ถ้าให้ของขวัญกับคนอื่นคนอื่นก็จะชอบด้วยเหมือนกัน
อ่า
เขาไม่ได้บอกผมบอกเองนะเนี่ย
แล้วม่อนล่ะม่อนล่ะชอบไหมของขวัญชิ้นนี้
ถูกต้องเลย ชอบชอบ my baby
อุ้ยนะ
เฮ้ยแต่มันน่ารักมากเลยนะทุกคนนะ
อุ้ย ไม่ต้องมีหมอผ่าตัดทำคลอดเลยดูดิ
ใช่อันนี้คลอดธรรมชาตินะครับ
Oh my god
โอ้ my god นะคะ
น่าน่ารักนะน่ารักนะน่ารักนะ
เฮ้ยมีชื่อหรือยังมีตั้งชื่อหรือยังน้องพอพอไหมน้องอะไรดี
ชื่อว่าอะไรดีครับทุกคนช่วยคิดหน่อยได้ไหม
เอ้ย
มอนฮะ
ฮะ
มอนมอนมอน
ม่อนม่อนไม่เอา
หรือว่าชื่ออะไรดีชื่อแบบยังไงดีมอน
น้องภาคภูมิ
น้องภาคภูมิอ่า
เอ้ย
น้องภาคภูมิไหม
อันนี้น่าสน
หรือว่าจะเป็นน้องอะไรดีน้องเอลเอลดี้
L L E
เอลดี้เอลอี เออ
L E
เอลเอลอีป๊อกฮะป๊อกกี้
น้องป๊อกกี้
ป๊อกกี้นั่นพ่อผมนะทุกคน
เฮ้ยน้องป๊อกกี้
น้อง L น้อง L E เหรอคะ
ใช่ L L E เหรอครับ L E
L E
L E
อ่า L E ต่อไปคงได้เห็น L L E แบบออกสื่อเยอะๆนะ
เดี๋ยวต้องเอาไปประทับก่อนนะครับไปประทับลงตาก่อน
เออ
ประทับอะไรไม่ต้องประทับ
แบบว่า เอ้าไม่เคย ไม่เคยเห็นเนาะแบบว่าเด็กเกิดอ่ะต้องเอาไปประทับอะ
อ๋อ
ใส่กรอบใส่กรอบนะ
เท้าเท้าทองเท้าทอง
อ๋อ หมายถึงแบบลายรอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เกิดวันที่
อ่ะแบบพี่ๆบางคนอาจจะแบบพี่ๆแบบถ้าแบบ inter fan อาจจะไม่เข้าใจก็คือแบบเขาเรียกว่าไงมันจะเป็นแบบ
สูจิบัตร
สูจิบัตร
เออสูสูจิบัตรที่แบบเวลา
บัตรเกิด
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ตอนตอนเกิดเกิดอะตอนเกิดเขาจะแบบเอาเท้าเราไปจุ่มทองแล้วก็แล้วก็แปะไว้แล้วก็หล่อเป็นแบบเป็นซีเมนต์หล่อขึ้นมา
อ่า
ใช่
อ่า
ใช่
feel นี้
ผมมีด้วยผมมีด้วยที่บ้าน
จริงเหรอ
น่ารักมาก
ตั้งแต่ตัวเท่านี้ป่ะ
เล็กกว่านี้อีก
โอ้ยเล็กกว่านี้อีกเหรอ
ประมาณเท่านี้
อันนั้นคือตัวหรือเท้า
เท้า
อ๋อ
เป็นเท้านั่นเองนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับโปรเกสค่ะ
ครับ
ขอบคุณ มากเลยนะคะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวให้อ่าถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกค่ะ
ครับ
อ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกอ่าเดี๋ยวเราหันไปกับถ่าย